นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายะวาจะจิตตัง อะหังวันทามิ พญามุจลินท์ จะมหาราชา นาคาธิบดี พญามุจลินโท วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตาตัญจะ สัพพะโลกัสมิง เทวมนุสสานัง จะมหาโภคัง จะมหาลาภัง จะมหาเมตตา จะมหาบารมี นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้โชคดี นะได้ทรัพย์ นะเปิดขุมทรัพย์ นะล้างอาถรรพ์ ปิยะนาโค ปิโยนาคา ขันธปริตตัง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นาสังสิโม อภิปูชยามิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อะหังวันทามิ พญามุจลินท์ จะมหาราชา นาคาธิบดี พญามุจลินโท วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตาตัญจะ สัพพโลกัสมิง เทวมนุสสานัง จะมหาโภคัง จะมหาลาภัง จะมหาเมตตา จะมหาบารมี นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้โชคดี นะได้ทรัพย์ นะเปิดขุมทรัพย์ นะล้างอาถรรพ์ ปิยะนาโค ปิโยนาคา ขันธปริตตัง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นาสังสิโม อภิปูชยามิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อะหังวันทามิ พญามุจลินท์ จะมหาราชา นาคาธิบดี พญามุจลินโท วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตาตัญจะ สัพพะโลกัสมิง เทวมนุสสานัง จะมหาโภคัง จะมหาลาภัง จะมหาเมตตา จะมหาบารมี นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้โชคดี นะได้ทรัพย์ นะเปิดขุมทรัพย์ นะล้างอาถรรพ์ ปิยะนาโค ปิโยนาคา ขันธะปริตตัง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นาสังสิโม อภิปูชยามิ